Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand.
นี่หรอ ยัง เทสกล้องเฉยๆค่ะ
ยี่สิบวิแล้วยังสาวอยู่เลย
บ่นทำไมอ่ะ เย้
ไปไหนกันวันนี้
ระยองอะ
วันนี้เราจะไประยอง ระยองฮิ ฟ้าฝนมามืดมามัวมาก คนขับคนเดิมค่ะ
นี่เป็นทางเข้าคาเฟ่นะคะ
ที่จอดรถร้านนะคะ กว้างขวางเหมือนอยู่ในห้างเลย
นะ เข้าไปเลยอะ
รีวิวหน่อยค่ะ
รีวิวน้ำหรือรีวิวทางเข้า
รีวิวทางเข้า
ยูเทิร์นกลับ มาคนเดียวยูเทิร์นแน่นอน
จานวิดีโอ ชน ชนหน่อยค่ะ ชนหน่อยค่ะ
ขอชิมบ้างดิ ของเขามันยังไม่เย็น
อยากเกิดมาเป็นคนที่แบบ ที่โดนแดดแล้วหน้าไม่อย่างเงี้ย โอเคน้องรีบ
เออเดี๋ยวไปเอาพี่เขานั่งอยู่อยากไปถ่ายรูปตรง ก็เลยไปถ่ายรูปกับเขาควายปะนี่นะคะ ทำไมไม่มีเขาควาย
คาเฟ่โอบนะคะทุกคน บรรยากาศดี มุมถ่ายรูปเยอะนะคะ แล้วก็ค้นพบแล้วว่า iPhone สิบสี่ ถ่ายรูปสวยน้อยกว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปติ๊งๆตรงนี้ให้ดูนะคะ
นี่นะคะ เอ็กซ์ อาร์ แล้วก็คือไม่ต้องแต่งรูปแล้วนางก็จะลงรูปเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวไปซื้อใหม่เครื่อง
ซื้อสิบสี่
ซื้อ เอ็กซ์ อาร์
Mm. Back to seventeen, I was frequently told to keep silent mode, hide your masterpiece. Locked up in a room, performing to a billion people, only in my head exists. And I was dying, dying on the inside every night. What if they're right and I'm not made for this? And maybe I should pursue something else. But that fire inside keeps burning and burning and burning, burning. Guides me through a thin line. I'm coming, I'm coming, I'm coming, coming. Sing along as I, 'cause someone out there sings along together. Stand up from the crowd. If that's what you were born for, I guess you better get your guitar on. Yeah, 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 yeah.
เซเลบท่านไหนนะ
It ain't over yet. Then sing along as I. 'Cause someone out there sings along together. Draw the curtains now, just look at me, dazzling, bringing joy to all, 'cause love heals the world. They poured all in troubled waters, gotta face the consequences. No, I can't complain about some past events, 'cause it's just made me stronger. And this is just the beginning. They were wrong all along, yes, I'm made for this. I'm glad I've never given up on it. The fire inside keeps burning and burning and burning, burning. Guides me through a thin line. I'm coming, I'm coming, I'm coming, coming. All right. Hey, sing along as I, 'cause someone out there sings along together. Stand up from the ground. If that's what you were born for, I guess you better get your guitar on. Yeah, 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 yeah. Step on the floor, it ain't over yet. Then sing along as I, 'cause someone out there sings along together.
ถ่ายด้วยกันไหม เอารูปคู่สักรูปหนึ่งได้ไหมเจมไม่เข้ากล้องแล้วเจมมานั่งข้างเขาดิย้ายมานั่งข้างเขา
ตรงนี้แหละ
หน้าเจมไม่เข้ากล้องแล้วมันเบี้ยวด้วยกล้อง
เขาเอ็นมาข้างหลังนะตอนนี้เขาอยู่อย่างนี้มันเข้าอยู่อย่างนี้
แม่บอกไม่มีแดดเลย
ไปยืนอีกสักรูปได้ไหม ตรงนู้นเขาถ่ายให้ป่ะ ได้รูปตรงนี้
ถึงเวลาชดใช้กรรมแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่ตอนที่เรานั่งถ่ายเมื่อกี้ก็คือ นางก็แชะแชะแชะให้หลายรูปใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูความบันเทิงกันค่ะ ใครบอกว่าผู้ชายไม่บ้ากล้องนะคะ ดูคลิปนี้เลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ มีการจัดท่าทางองค์องค์ประกอบให้เรียบร้อยเลยนะคะ เอาแค่ครึ่งตัวตรงนี้นะ อ่า สักพักนึงก็ได้ไหมอ่ะ ยังไม่ได้ใช่ไหม นางก็จะบอกว่า เอาถ่ายครึ่งตัวแบบเต็มตัว เอาด้านข้างให้เห็นมุมกำแพงข้างหลังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช็ครูปรอบที่ร้านนะคะ ทุกคนก็คือยังถ่ายไม่ถูกใจนางค่ะ ยังไม่พอใจนะคะ ก็คือให้ดูรูปแล้วใช่ไหมคะ คิดว่าได้ไม่ค่ะ ไปยืนต่อกดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเอารูปมาให้ชมนะคะ ว่ารูปที่ถ่ายได้แล้วประมาณไหน
เช็ครูปเหรอ เย่ อันนี้เราออกมาจากคาเฟ่แล้วนะคะ เราไปกาแฟบ้านพัดมา ตอนนี้เรากำลังจะไปทุ่งดอกไม้ที่ระยองนะคะ Miracle of Nature ไหนสะกดเอาสำเนียงฝรั่ง
Miracle of Nature
Nature ใช่ปะ
Miracle of Nature
Nature Nature
ระยอง Nature
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยค่ะ ขอกลับไปก่อน นี่ไงดอกไม้ อันนี้เรากำลังต่อแถวนะคะกำลังจะเข้าทางเข้าอยู่ข้างหน้า นี้เราเข้ามาแล้วนะคะนี่นะคะ เราได้บัตรเป็นผู้เยี่ยมชม สองท่าน
จุด
จุดเยี่ยมชม
แล้วเราเข้าไหนอ๋อจุดที่จอดรถเราต้องเข้าตรงนี้อันนี้ทางออก
จุดส่ง ไปตรงนู้นเลยน้องทำไมเขาจอดกันห่างจังอะ นี่ข้างสามเก้าหนึ่งเก้าเลยนะ
นี่ไงนี่ไงดอกไม้ไป
โอ้ยเย็นนะ
เราเข้าไปในนี้
เราต้องอ้อมไปตรง แล้วก็มี ไปไหนก็มีคนอยู่
ดอกไม้ มันไม่ เยอะมาก
กล้องเธอคมเกินดูดิ
บูลลี่ ไอโฟน สิบสี่
ก็เหมือนพนักงานไหม
เหมือน
เจเหมือนพนักงาน
โพสเลยค่ะ อันนี้มากับพนักงานนะ
พนักงานอย่าปิด visitor พนักงานปตท ถ้าใครอยากเยี่ยมชมตรงไหนก็เรียกผมได้เดี๋ยวผมจะพาทัวร์มันจะมีคาเฟ่อเมซอนอยู่ด้านนู้น
โอเคค่ะ
อันนี้จะเป็นลิฟต์ที่ขึ้นไปชั้นสองชั้นสามจะเป็นที่ทำงานของเรา
ตากล้องของเราในทริปนี้นะคะ ดอกไม้สวยไหม
สวย
คนก็เยอะมาก มากๆ โชว์สเต็ปหมุนหน่อย นั่นนี่
โอ้ยมันกีตาร์จะเป็นกีตาร์จะเป็นกีตาร์อุ้ย
ชื่อเพลงว่าอะไร ระวังรถ
ไม่รู้เพลง
ระวังระวังล้ม ป่าสวนสนระยอง เจ กลับจันทบุรีแล้วนะคะ จบทริปสองวันหนึ่งคืนหนึ่งคืน
หนึ่งคืนสองวันหนึ่งคืน
หนึ่งคืน
จบทริปสองวันหนึ่งคืนที่จังหวัดระยอง เราไปพักกันที่บ้านดีใจนะคะ อย่าลืมดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลย ส่วนวันนี้เราพาไปเที่ยวคาเฟ่สองที่นะคะ ก็คือคาเฟ่โอบนะคะ จะเป็นวิวธรรมชาติสวยงามมากเลย แต่ว่าแดดค่อนข้างร้อนนะคะ แล้วก็อีกที่นึงเป็นบ้านพัดค่ะ เราชอบอันนี้มาก วิวดี แล้วก็ร่มรื่น มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ ส่วนที่สุดท้ายนะคะ ไฮไลท์ของเราเลยค่ะ คือทุ่งดอกไม้ที่จังหวัดระยองค่ะ สวยมาก อากาศดีมากเลยค่ะ เราไปช่วงต้นเดือนสิงหานะคะว่า ตอนนั้นก็คือมีดอกไฮเดรนเยีย ทิวลิป อะไรพวกนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน มาตามดูกันนะคะ ว่าพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ